สวัสดีครับ สายโลครับ สายโลเรา แต้มแรกมาแล้ว เจอแล้วครับผมวันนี้ เจอกับอะไร สวัสดีครับพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่องสายแบกฟิชชิ่งครับวันนี้ผมก็มากับคุณนายสายแบกเหมือนเดิมครับ ก็เพิ่งมาถึงครับ ตอนนี้เราก็มาที่เขื่อนกระเสียวนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับวันนี้เรา ใช้ ชุดเล็กครับ ชุด ตะกร้อวิ่งครับตกปลานิลเรามาตามหานางฟ้าครับวันนี้ นางฟ้าเขื่อนกระเสียวจะเจอหรือเปล่านะครับผมทริปของเราวันนี้ตั้งใจมาหาปลานิลนะครับผม ก็จะตกปลาม้าด้วยนะครับ ก็ แต่ตั้งใจมาตามหาปลานิลครับ ไปติดตามผลงานกันครับ วันนี้ว่าเราจะได้ปลานิลกันหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม
ไปเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับผมทั้งหมด10ชุดครับก็จะลงหน้าดินตกปลานิลทั้งหมด5คันครับแล้วก็ลงลูกกุ้ง4คันครับผม ก็ ตอนนี้ก็ เตรียมเหยื่ออุปกรณ์ครบแล้วเราไปลงเหยื่อชุดแรกกันเลยนะครับผมไปเลยครับ
ตัวแรก
ตัวแรกครับเพิ่งตีเหยื่อลงไปครับ
ตัวแรก
เจอครับปลาหมาแล้วครับมาแล้ว ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมสิ่งที่เราตามหาสุดยอดเลยครับแต้มแรกเพิ่งตีเหยื่อลงไปครับ นี่ครับ อันนี้ครับ ไซส์ ใหญ่จริงครับไซส์ เกือบ2 โลครับประมาณ2 โลได้ครับ สุดยอดครับแต้มแรกมาแล้วเราตามหาเจอแล้วครับผมวันนี้ไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแต้มนะครับเดี๋ยวต้องรีบเอาใส่ครั้งครับเดี๋ยวมันตายครับโอเคครับ มาอีกแล้วครับปลานิลแต้มที่2ครับ ไซส์สวยๆครับไซส์เดียวกันเลยครับผมไซส์โลกว่า2 โลครับ สุดยอดครับมาแล้วครับวันนี้ เรามาตามหา ลุ้นตัวต่อไปครับผมสุดยอด เต็มหมด มาอีกแต้มนะครับ นี่ครับ หนึ่งครับ ใส่สวยๆโอเคครับผม จบแล้วนะวันนี้ปลา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับที่ได้มา4ตัวตายหมดเลยครับหรือว่าเป็นเพราะลม ซัดยังไงก็ไม่รู้หรือว่ากระชังเราเล็กยังไงก็ไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่า ต้อง ใส่ยังไงปลาถึงจะไม่ตายนะผม ตอนนี้ตายหมดแล้วครับ4ตัว <laughs> กำลังชำแหละครับเลย ใส่ออกไปแช่แข็งครับ โอเคครับใครรู้ก็เม้นมาได้นะครับผมแนะนำได้ครับขอบคุณครับ กดครับผิดคิวมาไงครับกินล้ำครับผม มาครับ ตีลงไปกินข้าวมือเลยครับปรากฏครับกินล้ำครับผม ยอดครับบ่าย 3 จะ 4 โมงแล้วครับ ตัวที่5แล้วตัวที่6แล้วครับเนี่ยปลานิล5 6ตัวตายไป4แล้วครับ2ตัวไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผม น่าจะเป็นเพราะคลื่นหรือเป็นเพราะอะไรนะครับก็ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปแล้วค่ะ
โอเคครับไปลุ้นกันต่อไป ครับผมตอนนี้ก็ถึง6 โมงแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาทำอาหารเย็นกินกันนะครับ เรามามอไซค์เราไม่มีอะไรมาเยอะแยะครับนี่ครับ อุปกรณ์ต้มยำปลานิลนิดหน่อยครับเครื่องไม่ครบครับเราก็ ทำพอนะครับนี่ครับปลานิลทำไปแล้วครับ ทอดครึ่งตัวต้มครึ่งตัวครับวันนี้ก็ตอนนี้รอน้ำเดือดครับเราก็เตรียมอุปกรณ์นี้ไว้รอเลยครับผม ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผม นี่ครับน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่รสดีครับนี่รสดีเราเอารสดีมา ใส่รสดีเข้าไป อ๋อ แล้วก็นี่เครื่องครับ ที่เราเตรียมไว้เราก็ใส่เข้าไปครับ แต่อย่าเพิ่งใส่มะนาวนะครับมะนาวซอยไปเฉยครับ ใส่เครื่องเข้าไป เพราะเรามีมาแค่นี้ครับ ใส่เครื่องเข้าไปปิดหม้อไว้ครับ หม้อไว้สักพักครับ ครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมใส่ปลาครับชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับชิ้นเดียวแล้วก็หัวครับ ปับเข้าไป แล้วก็นี่หัวครับ ตัวใหญ่มากครับ บับเข้าไป แล้วใส่เข้าไปครับ3 ชิ้นครับผม นี่ครับ ในหม้อ แล้วก็รอมันสุกอย่างเดียวครับทีนี้ครับ ปิดหม้อเลยครับ อันนี้ ชิ้นนี้ไว้ให้คุณนายสายแบกทอดครับผมโอเคครับ
ไม่ไม่ ไม่หรือไม่ไม่
ไปรอ
ดูว่าไม่หรือไม่ไม่
ลุ้น ต้มยำปลานิล กับ ทอด หาง ปลานิลโอเคครับไปลุ้นกันเลย นี่ครับ ครับตอนนี้ก็อาหารเย็นเราก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ทอดปลานิลครับคุณนายสายแบกจัดให้ครับผมแล้วก็ต้มยำปลานิลครับ ครึ่งหัวต้มครึ่งหางทอดครับผม ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มากินข้าวกันครับผม ก็ได้เวลากินข้าวแล้วครับผมตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งจะ2 ทุ่มแล้วครับผมโอเคครับกินข้าวนะครับผมเอาครับคุณนายจัดเองเลยครับ หยุดกล้องให้หน่อย
หึ
หยุดกล้องให้หน่อย
อะไรนะ
หยุดกล้องให้หน่อย
กล้อง
กล้องหยุดให้หน่อย
ทำไมนะ
หยุดกล้องให้หน่อย
กดถ่ายเหรอ
เขากดถ่ายไว้หยุดให้หน่อย
อ้าวไอ้ห่า
ครับก็ ตอนนี้เป็นละ5 โมงแล้วครับก็ เก็บของ เก็บอุปกรณ์แล้วครับกำลังจะเตรียมตัวกลับแล้วปลาก็มีขึ้นครับแต่เงียบครับวันนี้ก็ไม่ค่อยลมไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ครับ แล้วก็ถึงเวลาจะกลับแล้วครับผม ก็ว่ากันใหม่ในทริปหน้าครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเรามาตามหานางฟ้าเขื่อนกระเสียว เราได้ทั้งหมด7ตัวครับแต่ตายหมดครับเหลือตัวเมื่อเช้าที่ยังไม่ตายครับ ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคเลยครับผมแต่ปลาม้าไม่โดนครับวันนี้ ก็ตีไว้แค่3คันครับปลาม้าไม่โดนเลยครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับทริปนี้มาตามหานางฟ้าเขื่อนกระเสียวโอเคครับ สำหรับผมก็ ลาเพียงแค่นี้นะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสายแบกฟิชชิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ